สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูแพรวนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ วิทยาการคำนวณในระดับชั้นป สี่ นะคะ ก็ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหา นะคะ ในหน่วยนี้รู้สึกว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดและใบงานได้ถือว่าโอเคเยี่ยมยอดมากเลยนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ที่เราสมมุติในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดในครั้งที่แล้วก็คือในสถานการณ์ของการมาโรงเรียนใช่ไหมคะ เด็กแต่ละคนก็จะมีการ มีปัญหาของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน บางคนสภาพแวดล้อมจากที่บ้านกว่าจะมาถึงโรงเรียนก็คือรถติด แต่บางคนบ้านอยู่ใกล้ๆแต่มาไม่ถึงโรงเรียนสักทีเนื่องด้วยตื่นสาย ปัญหาเหล่านี้นักเรียนก็เขียนวิธีการแก้ปัญหามาให้คุณครูดู ก็ถือว่าเด็กแต่ละคนมีความคิดในการที่จะแก้ปัญหาในส่วนสถานการณ์ของตัวเองได้ดีนะคะ ส่วนของสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในหน่วยของการแก้ปัญหาในหน่วยที่หนึ่งนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกลงไปในเรื่องของขั้นตอนของการแก้ปัญหา ว่าขั้นตอนของการแก้ปัญหาแบบคิดเป็นลำดับขั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เอาเป็นว่าพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้ก็คืออย่างที่ครูแจ้งไว้นะคะ ครั้งที่แล้วใบงานของเราจะอยู่ในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะ เราก็ทำออกมากันได้ดีนะคะ แต่วันนี้ก็อย่างที่ครูบอกเราจะมาเรียนเรื่องของขั้นตอนของการแก้ปัญหากันนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าขั้นตอนของการแก้ปัญหามีอะไรบ้าง นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการระบุปัญหา เป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหานั้นๆว่า โจทย์หรือปัญหานั้นน่ะ มันต้องการผลลัพธ์เป็นอะไรนะคะ หรือโจทย์ต้องการทราบอะไร มันเลยทำให้เราเกิดขั้นตอนที่สอง ก็คือเราต้องทราบข้อมูลก่อน ว่าข้อมูลที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ย มันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เป็นการรวบรวมข้อมูลโดยที่นำข้อมูลที่มีอยู่ หรือเราหาข้อมูลเพิ่มเติมมาใช้ในการแก้ปัญหานั้นๆนะคะ พอเรารวบรวมข้อมูลเสร็จก็จะเกิดขั้นตอนที่สาม ก็คือเราก็นำมาวางแผนในการแก้ปัญหานะคะ เป็นการวางแผนออกแบบวิธีการแก้ปัญหาว่า วิธีการแก้ปัญหาที่เราจะแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะทำอย่างไร ซึ่งการแก้ปัญหานี่อาจมีหลากหลายวิธีนะคะ โดยแต่ละคนก็จะสามารถเลือกวิธีการที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์ของตนเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เหมือนที่ครูแจ้งไงคะว่าใบงานของเด็กเด็กๆที่ทำมา แต่ละคนจะมีคำตอบที่จะไม่เหมือนกัน หรือบางคนเหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าสถานการณ์นั้น ประสบปัญหาเหมือนกันหรือไม่นะคะ แต่คำตอบแต่ละคนจะไม่มีความว่าผิดหรือถูก เราจะขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้น และผลลัพธ์เราต้องการอย่างไร ก็จะมาดูในระหว่างการวางแผนว่าแต่ละคนมีการลำดับวางแผนยังไงบ้างนะคะ พอเราวางแผนปัญหาเสร็จ เราก็จะเกิดขั้นตอนที่สี่ก็คือ เอาไปแก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาก็จะเป็นการเริ่มแก้ปัญหาตามวิธีการที่เราเลือกจากที่เราออกแบบไว้นะคะ วางแผนไว้ หลังจากนั้น เราก็จะเข้าสู่การทดสอบและประเมินผล ซึ่งเป็นการตรวจสอบผลลัพธ์ว่า ผลที่ได้จากการที่เราแก้ปัญหามาแล้วเนี่ย มันตอบสนองตอบโจทย์ที่ เราสร้างไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าว่า เราเจอปัญหานี้ เราคาดว่าผลลัพธ์ที่เราอยากได้คืออย่างนี้ มันเป็นไปตามที่เราคิดไหม นะคะ เอาเป็นว่าถ้าพูดอย่างนี้ก็จะดูเชิงวิชาการ เดี๋ยวเราไปดู กิจกรรมกันนะคะ จำกิจกรรมนี้ได้ไหมคะ พาเด็กน้อยขึ้นจรวด กิจกรรมนี้เด็กๆได้ลองทำส่งครูไปแล้วนะคะ กิจกรรมนี้คือเป็นกิจกรรมที่พาเด็กคนหนึ่งเดินทางผ่านด่านต่างๆ ไปเพื่อขึ้นจรวดที่อยู่อีกฟากหนึ่ง แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตามตาราง นักเรียนจะช่วยเขาเนี่ยพาเดินทางไปยังไงให้ได้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด โดยการเดินทางมีสี่แค่สี่ทิศทางนะคะ นั่นคือขึ้น ลงไปทางซ้ายหรือทางขวา ซึ่งไม่สามารถเดินทางแนวทะแยงหรือแนวเฉียงได้ ครูว่าข้อนี้เด็กๆทำกันได้ทุกคน ใช่ไหมคะ อ่ะ เราลองมาเขียนเป็นลำดับขั้นตอนของการทำงานการแก้ปัญหาดูสิคะว่า มันจะเกิดยังไง ถ้าเราเอาปัญหาที่เกิดขึ้นของการพาเด็กน้อยไปขึ้นจรวดมาเขียนตามขั้นตอนก็จะได้ดังนี้นะคะ ระบุปัญหาขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือระบุก็คือโจทย์ต้องการให้พาเด็กเดินทางไปขึ้นจรวดโดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด แล้วมีเงื่อนไขคือห้ามเดินแนวทะแยงหรือแนวเฉียง ข้อมูลในขั้นตอนที่สองที่เราจะได้รับหรือรวบรวมข้อมูลจากสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ ทางเข้าก็คือเข้าทางด้านซ้ายมือ ไปยังจรวดซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ และเขาก็กำหนดอะไรมาคะ ใช่ค่ะกำหนดค่าใช้จ่ายในแต่ละด่าน ที่เขาเอามาให้นะคะ เราก็จะเห็นว่าแต่ละด่านมีค่าใช้จ่ายตั้งแต่หนึ่งบาทจนไปถึง เจ็ดแปด บาทเลยเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาเราก็จะมาถึงขั้นตอนที่สาม คือวางแผนในการแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหาในเรื่องนี้ก็คือเราจะพาเด็กเดินไปยังไง ซึ่งตามจริงแล้วเดินไปได้หลายเส้นทาง แต่ มีอะไรที่แตกต่างกันคะ ใช่ค่ะ มีเส้นทางที่มีค่าใช้จ่ายแตกต่างกัน แต่อย่าลืมนะคะว่า โจทย์เขาต้องการให้เดินไปในเส้นทางที่เสียเงินน้อยที่สุด แล้วก็พิจารณาว่าเป็นไปตามเงื่อนไขหรือไม่ มันจึงทำให้เราไป ในขั้นตอนถัดไปก็คือการแก้ปัญหา โดยให้เด็กๆลองคิดเดินไปในแต่ละเส้นทาง โดยเส้นทางที่เลือกเราก็เลือกกันไปนะคะ แต่ในขั้นตอนนี้ครูเลือกไปในเส้นทางที่ ปรากฏอยู่บนภาพนะคะ คือครูเริ่มเข้าไปใน ด่านที่เสียค่าใช้จ่ายหนึ่งบาทก่อน หนึ่งหน่วยนะคะ หลังจากนั้นครูเดินขวา ไปยังเสียเพิ่มอีกสองหน่วย แล้วเดินลงมาเสียเพิ่มอีกหนึ่งหน่วย เดินไปทางขวาเสียเพิ่มอีกสามหน่วย แล้วก็เดินลงมา เสียเพิ่มอีกหนึ่งหน่วย และสุดท้ายเดินไปทางขวาเสียเพิ่มอีกสองหน่วย ซึ่งครูคิดว่าเส้นทางที่ครูเลือกนี้เป็นเส้นทางที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดแล้ว ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายแค่สิบหน่วยหรือสิบบาท ซึ่งถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุด เด็กๆได้เหมือนคุณครูไหมคะ ทีนี้เรามาดูคำถามสำคัญนะคะ จากตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ในเรื่องของการพาเด็กน้อยไปขึ้นจรวด นักเรียนบอกครูสิคะว่า จำนวนครั้งที่ต้องผ่านด่านมีทั้งหมดกี่ครั้งคะ ใช่ค่ะ มีหกครั้งนะคะ ก็คือผ่านด่านที่จ่ายเสียหนึ่งบาท จ่ายสองบาท จ่ายหนึ่งบาท จ่ายสามบาท จ่ายสี่บาท จ่ายหนึ่งบาท และจ่ายสองบาทนะคะ ขออภัยทีนะคะ แล้วคำถามที่สอง มีเส้นทางที่สั้นกว่านี้ไหม แล้วถ้ามีทำไมเราถึงไม่เลือกเส้นทางนั้นคะ มีไหมคะ ตามจริงมีนะคะ แต่ ถ้าเราเลือกเส้นทางที่เสียค่าใช้จ่ายด่านละหนึ่งบาทหรือหนึ่งหน่วยนั้น มันเป็นไปตามเงื่อนไขไหมคะ ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเพราะมันจะเดินไปทางเส้นทแยงมุมนะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดตั้งแต่แรกแล้วว่าเดินไปได้แค่สี่ทิศทางก็คือขึ้นลงซ้ายและขวาเท่านั้นนะคะ นักเรียนพอเห็นครูตอบอย่างนี้แล้ว แบบฝึกหัดที่ส่งครูมา พากันตอบถูกไหมคะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมถัดไปค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากล่องมหาสนุก กิจกรรมกล่องมหาสนุกนี้มีสถานการณ์หรือโจทย์ที่กำหนดให้ดังนี้นะคะ มีกล่องอยู่สามกล่องนะคะ ภายในกล่องมีตุ๊กตาเพียงหนึ่งชนิด ได้แก่สิงโต แมว และยีราฟ ทุกกล่องปิดฝา และมองไม่เห็นด้านใน ทีนี้เรามาช่วยกันหาดูสิคะว่าตุ๊กตาแต่ละชนิดอยู่ในกล่องใด โดยมีข้อมูลที่เขาให้มาอยู่สามข้อมูลค่ะ ดังต่อไปนี้ ข้อมูลที่หนึ่ง ตุ๊กตายีราฟไม่ได้อยู่กล่องที่หนึ่งค่ะ ข้อมูลที่สอง กล่องตุ๊กตาสิงโตวางอยู่ข้างๆกล่องตุ๊กตาแมว และสาม กล่องตุ๊กตาแมววางอยู่ข้างๆกล่องตุ๊กตายีราฟค่ะ เอ๊ะ แล้วแต่ละตัวมันอยู่กล่องไหนกันนะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดไปพร้อมๆกันนะคะ จากข้อมูลที่หนึ่งที่กำหนดให้ บอกว่าตุ๊กตายีราฟไม่ได้อยู่ในกล่องที่หนึ่ง แสดงว่ายีราฟอยู่กล่องที่สอง หรือไม่ก็อยู่กล่องที่สาม แต่เราจะรู้ชัวร์ๆมั่นใจได้ยังไงว่าตกลงตุ๊กตายีราฟอยู่ในกล่องไหนกันแน่ เรามาดูเงื่อนไขหรือข้อมูลถัดมาค่ะ ข้อมูลที่สองที่เขากำหนดให้ กล่องตุ๊กตาสิงโตจะต้องวางอยู่ข้างๆกับกล่องตุ๊กตาแมวค่ะ ถ้าตุ๊กตายีราฟอยู่ในกล่องที่สอง ก็แสดงว่าตุ๊กตาสิงโตกับแมววางอยู่ใกล้กันไม่ได้สิ ใช่ไหมคะ งั้นแสดงว่ายีราฟในกล่องที่สองนี่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นยีราฟจึงอยู่ในกล่องที่เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ อยู่ในกล่องที่สาม ณ ตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่ายีราฟอยู่ในกล่องที่สามนะคะ แล้วยังเราเหลือเรายังเหลือตุ๊กตาสิงโตและตุ๊กตาแมวที่เรายังไม่รู้เลยว่าอยู่ในกล่องที่ไหนที่เท่าไหร่ เรามาดูเงื่อนไขหรือข้อข้อมูลที่ให้มาถัดมานะคะ เขาบอกว่ากล่องตุ๊กตาสิงโตวางอยู่ข้างๆกล่องตุ๊กตาแมว มันเลยได้สองเงื่อนไขอะค่ะ เงื่อนไขแรก ถ้าสิงโตอยู่ในกล่องที่หนึ่ง ก็แปลว่าแมวอยู่ในกล่องที่สอง และเงื่อนไขที่สอง ถ้าแมวอยู่ในกล่องที่หนึ่ง สิงโตก็ต้องอยู่ในกล่องที่สอง ถูกต้องไหมคะ แล้วมันเป็นแบบไหนล่ะ สรุปสองตัวนี้ ตัวไหนอยู่หมายเลขหนึ่ง ตัวไหนหมายเลขสองกันแน่ เรามาดูข้อมูลที่เขาให้กับถัดมาค่ะ ข้อมูลที่สามที่เขาให้มาคือกล่องตุ๊กตาแมววางอยู่ข้างๆกล่องตุ๊กตายีราฟ งั้นเราก็รู้แล้วสิคะ ว่าเป็นเงื่อนไขด้านบนหรือด้านล่าง เงื่อนไขไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเงื่อนไขด้านบน เพราะว่าแมววางอยู่ข้างๆกับยีราฟนะคะ แสดงว่าคำตอบก็คือเป็นตามเงื่อนไขด้านบน ด้านล่างไม่ใช่นะคะ คราวนี้เราสรุปได้แล้วว่า กล่องมหาสนุกกิจกรรมเนี้ย เราได้คือกล่องที่หนึ่งเป็นตุ๊กตาสิงโต กล่องที่สองเป็นตุ๊กตาแมวค่ะ และกล่องที่สามคือตุ๊กตายีราฟ มีใครคิดได้เหมือนครูไหมคะ เยี่ยมเลย เก่งมากเลยค่ะ คราวนี้แปลว่าทุกคนเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนการแก้ปัญหากันไปบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมลงในสมุดส่งคุณครูกันนะคะ กิจกรรมนี้ คุณครูจะให้พวกเราทำลงในสมุด และเตรียมส่งคุณครูนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสี่ ชื่อกิจกรรมว่าลูกบาศก์นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนเสนอวิธีการคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายได้ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ก็ไม่เยอะค่ะ ก็มีสมุดเล่มเล็กของรายวิชาคอมพิวเตอร์เรานี่แหละค่ะ สมุดบันทึกนะคะ เอาไว้ทำกิจกรรม สีคุณครูให้กันไปทุกคนแล้ว แต่งานนี้ครูใช้แค่สี่สีค่ะ มีสีแดง สีเหลือง สีฟ้า และสีเขียวค่ะ และสาม เราขึ้นป สี่ แล้ว เราต้องใช้ปากกานะคะ ถ้าเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ โจทย์เขาต้องการให้ทราบว่า หากนักเรียนนำลูกบาศก์สี่ลูกที่มีสีแตกต่างกันมาเรียงต่อกัน จะมีวิธีเรียงได้กี่แบบ ซึ่งวิธีการเรียงให้ปฏิบัติตามขั้นตอนการแก้ปัญหาดังต่อไปนี้ เราก็ทราบอยู่แล้วว่าขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นตอนของการระบุปัญหา ก็คือหมายถึงโจทย์ต้องการอะไร ในที่นี้โจทย์ต้องการอะไรคะ ใช่ค่ะ โจทย์ต้องการทราบถึงเรียงลูกบาศก์สี่ลูกได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะ แล้วขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูล คือเราทราบอะไรมาบ้าง เด็กๆทราบอะไรมาบ้างคะจากโจทย์ข้อนี้ อ่า ถูกต้องค่ะ ก็คือลูกบาศก์สี่ลูกที่เขาให้เรียงกันเนี่ย แต่ละลูกมีสีที่แตกต่างกัน แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนที่สามค่ะ วางแผนการแก้ปัญหา แล้วเราจะแก้ปัญหานี้กันอย่างไรคะ ก็คือเขียนลำดับความคิดเป็นข้อความ หรือวาดภาพนะคะ มันเลยทำให้เกิดในการแก้ปัญหาในข้อสี่ ซึ่งให้นักเรียนทดลองการวาดภาพและระบายสี แล้วลองวาดภาพสีของกล่องให้เรียงไม่ซ้ำกันดูสิคะว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่วิธี อย่างเช่น ครั้งแรกเรียงสีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว ครั้งที่สอง สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า ครั้งที่สาม สีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ โดยเรียงแต่ละสีไม่ซ้ำกันนะคะ แล้วลองวางหมากไปเรื่อยๆดูซิว่า แต่ แต่ละครั้งที่เราทำเนี่ย สี่กล่องเนี้ย ลูกบาศก์สี่ลูกเนี้ย มันจะเรียงโดยที่วางตำแหน่งไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย หรือว่ามีวิธีที่ซ้ำกันเนี่ย มีเรียงทั้งหมดได้กี่แบบนะคะ ให้นักเรียนลองวาดเรียงกันไปเรื่อยๆดูนะคะ รอบแรกก็อาจจะเอากล่องแดงเป็นตัวตั้ง แล้วก็สลับสามกล่องนี้วนกันไปมา รอบที่สองเอากล่องเหลืองเป็นตัวตั้ง รอบที่สามเอากล่องสีฟ้าเป็นตัวตั้ง รอบที่สี่เอากล่องสีเขียวเป็นตัวตั้ง แล้วก็วนไปเรื่อยๆดูนะคะ ว่าทั้งหมดจะได้กี่วิธี เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาสรุปผล ซึ่งการสรุปผลนี้มีวิธีอื่นนอกเหนือจากที่นักเรียนจะเรียงแบบนี้อีกหรือไม่ ก็คือตรงนี้เราก็คือเป็นวิธีที่แต่ละคนจะทำมา ซึ่งข้อนี้ครูจะพิจารณาและตรวจสอบคำตอบที่ได้โดยที่ไม่มีปัญหาว่าเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดนะคะ ครูอยากดูวิธีกระบวนการขั้นตอนการทำงานของเรา ซึ่งหลักๆ จากกิจกรรมนี้ครูต้องการทราบถึงสามคำถามนี้นะคะ นี่คือคำถามสำคัญที่ครูอยากให้นักเรียนตอบลงในสมุด ซึ่งกิจกรรมนี้ให้นักเรียนเขียนหน้านี้นะคะ พร้อมในขั้นตอนที่สี่ของการแก้ปัญหาให้นักเรียนทดลองวาดภาพและระบายสีโดยเรียงไม่ให้ซ้ำกัน เรียงมาเรื่อยๆนะคะ ให้นักเรียนลองดูว่านักเรียนจะทำได้ทั้งหมดกี่วิธี หลังจากทำเสร็จแล้วให้นักเรียนตอบลงในสมุดนะคะ โดยสามขั้นตอนสามคำตอบนี้ให้เราตอบลงในสมุดด้วยนะคะ ว่าข้อที่หนึ่งถ้าลูกบาศก์สีแดงและสีเหลืองต้องอยู่ติดกันเสมอ จะเรียงได้กี่แบบ นี่ถ้านักเรียนวาดภาพระบายสีลงไปแล้ว นักเรียนจะมองเห็นนะคะ ว่ามันมีได้กี่แบบ นักเรียนก็นับลงมาแล้วก็ตอบคำถามตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วข้อที่สอง แล้วถ้ามีลูกบาศก์แค่สามลูกอ่ะ จะเรียงได้กี่แบบ ก็ตอบมานะคะ แล้วข้อที่สาม ถ้ามีลูกบาศก์ห้าลูก เราจะเรียงได้กี่แบบ นักเรียนก็ตอบคำตอบของนักเรียนที่นักเรียนหาได้มา ครูคิดว่านักเรียนทุกคนทำได้นะคะ นักเรียนทุกคนเก่งอยู่แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ย ทีนี้วันนี้ก็เรื่องของการแก้ปัญหาโดยใช้ขั้นตอนของการแก้ปัญหา ห้า ข้อ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก็มีกิจกรรมกิจกรรมเดียวค่ะของสัปดาห์นี้ก็คือกิจกรรมของการเลี้ยงลูกบาศก์แล้วก็ตอบคำถามลงในสมุดมาส่งคุณครูนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้งานก็มีแค่นี้ ส่วนสัปดาห์หน้าครูจะมีงานอะไรหรือมีกิจกรรมอะไรมาให้พวกเราทำนั้น พวกเราก็รอชมรอฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็น่าเป็นห่วง ครูก็ขอความร่วมมือให้นักเรียนดูแลสุขภาพ แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะ แล้วก็จำเป็นถ้าไม่จำเป็นอะไรก็ไม่ควรอยากออกจะออกจากบ้านนะคะ แต่หากมีความจำเป็นที่ต้องออกไปนอกจากบ้าน ออกจากบ้านไปไหนมาไหน ก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หรือสวมใส่แมสด้วย ก็ยังไงก็ครูก็คิดถึงเด็กๆแล้ว ครูก็อยากพบเจอเราทุกคนที่ห้องเรียน ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นยังไงพวกเราก็คงได้เจอกันนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ครูจะมีเรื่องอะไรมาให้เราทำนั้น เดี๋ยวเรารอดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย